สวัสดีค่ะ Moien ทักทายจากประเทศ Luxembourg ค่ะ วันนี้แมวสีจะมาโชว์นะคะ โชว์หรือเปล่าทำไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่ง นี่ก็ตัวชิฟฟ่อนนะคะ ชิฟฟ่อนเนี่ย จะเอามาทำเป็นเค้กโรลนะคะ เค้กโรล อ่า คีโตเนาะ ส่วนผสมตัวเนื้อเนี่ยนะคะ ตัวเนื้อชิฟฟ่อนเนี่ยจะมีไข่นะคะ ไข่แดงนะคะ ไข่แดงหกฟอง ไข่ขาวแยกกับไข่แดงนะคะ หกฟองแยกกัน แล้วก็อิลิโชน้ำตาลคีโตนะคะ หก อ่า สามช้อนโต๊ะนะคะ ตีกับไข่แดงนะคะ แล้วผสมกับคาคาวก็คือผงช็อกโก้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ แล้วก็มีเกลือนิดนึงนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ตีให้ให้มันเข้ากันกับไข่แดงนะคะ พอตีให้มันเข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป หนึ่งช้อนชานะ จากนั้นก็ตีไข่ขาวให้มันตั้งยอดแข็งนะคะ ใส่น้ำมะนาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอตั้งยอดแข็งเสร็จแล้วก็มาผสมรวมกันนะคะ แล้วก็ใส่ไฟ ใส่ไฟเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ เซลเซียสนะคะ แล้วก็ สามสิบ นาที หน้าไม่แตกเลยนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวครีมเนี่ยก็เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ตี เอา สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตีให้มันตั้งยอดแล้วก็ใส่ผงอิลิโชนะคะ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็กลิ่นวานิลา นี่ มาดูนะคะ นะคะ ได้แล้วนะคะ มาสูตรนี้หน้าไม่แตกอ่ะเพื่อนๆ เลิศ เลิศอยู่นะ สูตรนี้หน้าไม่แตกอ่ะเพื่อนๆ ใช้ได้ เดี๋ยวรอให้มันหาย หายร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาม้วนกันนะคะ พอมันเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาใส่ครีมมัน นี่ก็คือวิปปิ้งครีมนะคะ หวานกำลังดี นี่ใส่วิปปิ้งครีมไป สี่ร้อย เลยนะ สี่ร้อย มิลลิลิตร แบบเน้นครีมปูดๆ อื้อหือ นี่ฉันไปไหนคะ โอ้ my god ค่อยๆม้วนนะคะ เรื่อยๆค่ะ ได้อยู่นะ ทำไมไม่ไปล่ะแม่จ๋า เอาหรือเอาหรือไปได้นะ ไปไปจ้ะไปจ้ะ ใส่มันไปตรงนี้หรอมานี่หนีไปไหนเนี่ยมันจะมันได้นะ โอ้ my god เนี่ย สุดยอดเลย ที่เราปาด หลังจากแช่ตู้เย็นไปครึ่งชั่วโมงนะคะ มาดูกัน อุ้ย มาตัดดูนะคะ ดูนะคะ อืม อร่อยมาก ดูนะคะ อือหือ ชิมตรงนี้ดูนะ อือหือ นุ่ม นุ่มมาก ไม่หวานมากกำลังดีอ่ะ อือหือกินกับกาแฟกับ ชาตอนเช้า อือหือดี งานดี อือหือ ดูค่ะเพื่อนๆ อือหือ อร่อย ตัดครึ่งหนึ่งก่อน ตัดไปกินไป อือหือ ดูนะคะเพื่อนๆ ครีมทะลักมาก สัมผัสความนุ่มของมันนะคะ อืม หอมนุ่มละมุนลิ้นมาก อืม แถมไม่อ้วน